สวัสดีค่ะ ปุ้มค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ปัจจุบันค่ะ เทคโนโลยีค่ะ ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตเราค่ะ เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของเราไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ก็เลยทำให้บางธุรกิจค่ะ ที่ปรับตัวตามไม่ทันเนี่ยค่ะจำเป็นต้องลดขนาดแล้วก็ปิดกิจการลงค่ะ เรามักจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ ก็คือ Digital Disruption นั่นเองค่ะ ก็คือการเข้ามาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนะคะ จนบางครั้งค่ะ เราปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ทัน ก็จะเกิดผลกระทบกับหลายๆธุรกิจนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ จากเมื่อก่อนค่ะ เรานะคะจะต้องเดินออกไปซื้อหนังสือพิมพ์ถูกไหมคะ หรือว่าซื้อนิตยสารเพื่ออัปเดตข่าวคราวนะคะ อะไรใหม่ๆ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ เราอยากรู้อะไรใหม่ๆ เราก็ search อินเทอร์เน็ตค่ะ เราก็เปิด YouTube ค่ะ เราก็เปิด Facebook เราก็จะได้รับข่าวสารอะไรใหม่ๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อหนังสือพิมพ์ หรือว่าซื้อนิตยสารอีกต่อไปค่ะ ก็ทำให้สื่อสิ่งพิมพ์พวกนี้ค่ะ อยู่ไม่ได้ก็จำเป็นต้องปิดกิจการลงค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งทีวีค่ะ เมื่อก่อนปุ้มเชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยค่ะ ต้องรีบกลับบ้านมาเพื่อจะดูละครหลังข่าวถูกไหมคะ ช่องเขาก็ขายโฆษณาได้เขาก็อยู่ได้ แต่ปัจจุบันค่ะ คนดูละครค่ะ ลดลง คนดูทีวีลดลงนะคะ คนหันมาดูผ่านอินเทอร์เน็ตกันมากขึ้น ผ่านแอปพลิเคชันมากขึ้นค่ะ ผ่าน YouTube ผ่าน Netflix ค่ะ ทำให้ช่องพวกนี้ค่ะ เขาอยู่ไม่ได้ เขาก็จำเป็นต้องลดขนาดแล้วก็ปิดช่องลงนะคะ ไม่พ้นแม้แต่การเงินการธนาคารนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากจะโอนเงิน เราอยากจะถอนเงินเนี่ย เราต้องออกจากบ้านเพื่อไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ถูกไหมคะ หรือว่าไปธนาคารที่สาขาใกล้บ้าน ปัจจุบันนี้ค่ะ แค่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะ กดแอปพลิเคชันค่ะ เราก็โอนเงินได้อย่างง่ายดายค่ะ ถ้าเราหิวเราต้องออกจากบ้านไปซื้ออาหารที่ร้านอาหารถูกไหมคะ ปัจจุบันนี้หิวเหรอ ไม่เป็นไร เปิดแอปพลิเคชันค่ะ สั่ง GrabFood หรือว่า ไลน์ แมน อาหารก็จะมาส่งถึงบ้านเรา อยากนั่งแท็กซี่ก็เรียก Uber เรียก Grab อยากจะซื้อของก็ไม่จำเป็นต้องไปตลาดสดละ ก็สามารถสั่งผ่านออนไลน์ได้ ไม่จำเป็นต้องไปโชห่วย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ มันมีขายบนโลกออนไลน์กันไปหมดแล้วค่ะ บางท่านก็โชคดีหน่อย มีการปรับเปลี่ยน มีการเตรียมตัว เตรียมตัวขายของออนไลน์ไว้ล่วงหน้า เพราะเรารู้ว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยค่ะ เติบโตมาได้ระยะใหญ่ๆแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เราขายดีเพราะว่าเราเนี่ยค่ะไปรับของมาจากจีน จีนเนี่ยค่ะ ต้นทุนการผลิตถูก เรามาขายเราก็ได้กำไร เราก็อยู่ได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะ แจ็คหม่าอาลีบาบาค่ะ เซ็นสัญญากับประเทศไทยใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเข้ามาเปิดศูนย์กระจายสินค้าในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ทำให้สินค้านะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราต้อง pre-order เราต้องรอสินค้าเนี่ยนาน ปัจจุบันเนี่ยค่ะ หนึ่งถึงสอง วันเราก็ได้รับสินค้าไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมราคาต้นทุนเนี่ยค่ะ ยังถูกกว่าการที่คนไทยเนี่ยขายเอง เพราะว่าอะไร คนไทยเป็นพ่อค้าคนกลาง แต่เขาเนี่ยค่ะ เป็นต้นตอการผลิตเลย เพราะฉะนั้นเขาจะขายของได้ถูกกว่าเรา ถูกไหมคะ คราวนี้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอะไรเราก็จะขายของไม่ได้ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็จะอยู่ไม่ได้กันค่ะ ตัวนี้ค่ะมันเป็นผลกระทบที่เราเรียกว่า domino effect ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่ะ ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรไว้ก่อนเลย เราไม่มีรายได้เข้ามา ครอบครัวเราก็จะเดือดร้อนถูกไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยค่ะมีรายจ่ายในทุกๆวันค่ะ ประเทศไทยนะคะเป็นหนี้ครัวเรือนนะคะ สูงมากเป็นอันดับสองของเอเชียเลยค่ะ เพราะว่าเราค่ะยังต้องผ่อนบ้าน ยังต้องผ่อนรถ ยังต้องมีค่ากินค่าอยู่ ยังต้องมีค่าการศึกษาบุตรถูกไหมคะหนี้บัตรเครดิตต่างๆก็เพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าเราตกงานธุรกิจเราหมุนไม่ทัน เออเราเจ๊ง หลายๆอย่างมันเกิดมาจากตัว Digital Disruption ตัวนี้ค่ะ ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมอะไรเลย และเราคิดว่ามันคงไม่เกิดผลกระทบหรอก วันนี้ถ้ามันไม่เกิดผลกระทบกับเรา เราก็ถือว่าเราโชคดีค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่มันเกิดผลกระทบแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะลำบาก ครอบครัวเราก็จะลำบากถูกไหมคะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะ เราเตรียมตัวนะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เราก็จะมีกระเป๋าที่สอง กระเป๋าที่สาม เวลาเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาสักครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยค่ะ ยังประคองตัวต่อไปได้ ยังอยู่ต่อไปได้ โดยที่ไม่ลำบากนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ผู้มีข่าวดีค่ะ ปัญหาเหล่านี้ค่ะ มีทางออกให้กับคุณค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ ผู้จะมาแนะนำนะคะ ธุรกิจดีๆนะคะ ที่เป็นทางออกกับชีวิตคุณได้ค่ะ ช่วยแก้หนี้ แก้จนปลดหนี้ ให้คุณมีงานทำ ให้คุณมีกระเป๋าที่สอง ให้คุณมีพอร์ต เงินทุนสำรอง ตัวเราครอบครัวจะได้ไม่ลำบากค่ะ ธุรกิจที่ว่านี้นะคะ ต้องเป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแสถูกไหมคะ ทำออนไลน์ ทำอีคอมเมิร์ซได้ด้วย แล้วก็ต้องเป็นธุรกิจเป็นสินค้าที่อยู่ในกระแสความสวยความงามสุขภาพ เพราะว่าคนเราไม่อยากแก่ไม่อยากตายถูกไหมคะ อยากจะมีอายุยืนนาน อยากจะหนุ่มสาว อยากจะดูสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องเป็นธุรกิจที่เดินไปกับเทคโนโลยีค่ะ ไม่ใช่เทคโนโลยีมาผลักให้เราล้มถูกไหมคะ ทำไปสักแป๊บหนึ่ง อ้าว เทคโนโลยีใหม่เข้ามาแล้ว แล้วเราอยู่ไม่ได้ เราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ แต่ธุรกิจตัวนี้ที่ปุ้นจะมานำเสนอเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ รับประกันนะคะว่าธุรกิจตัวนี้นะคะ ให้คุณเนี่ยค่ะทำเงินได้อย่างง่ายดายค่ะ เป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแส เป็นธุรกิจที่ล้อไปกับเทคโนโลยีค่ะ นั่นก็คือ JMobile Application นั่นเองค่ะ JMobile Application คืออะไรนะคะ JMobile Application ค่ะ เราเรียกว่าเป็น One Stop Service Application ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้คุณนะคะ หารายได้เป็นวินาทีค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ เราเรียกว่า Smart Application ค่ะ มีทั้งหมด แปด ฟีเจอร์ด้วยกันนะคะ ฟีเจอร์แรกนะคะ ก็คือเว็บไซต์ค่ะ คุณสามารถมี subdomain นะคะ เป็นชื่อส่วนตัวของคุณได้ค่ะ เอาไว้ทำตลาดได้ทั่วโลกเลยค่ะ ฟีเจอร์ที่สองนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ รองรับภาษานะคะ มากกว่า สามสิบ ภาษาทั่วโลก ภาษาจะไม่ใช่ปัญหาในการทำธุรกิจในการทำเงินอีกต่อไปค่ะ ฟีเจอร์ที่สามค่ะ e-payment ค่ะ รองรับการจ่ายเงินออนไลน์นะคะ มากกว่า สองร้อย สกุลเงินทั่วโลกค่ะ จ่ายง่าย รับง่าย คุณทำการค้านะคะ กับประเทศอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปนั่งยุ่งยากปวดหัวว่า เฮ้ย เราจะต้อง transfer แล้วจะโดนค่า fee อะไรยังไงนะ ขายของกับญี่ปุ่น เป็นเยน ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ จะ transfer นะคะ เงินนะคะ เป็นสกุลไทยบาทนะคะ แล้วก็โอนเข้าบัญชีเราในทุกๆสัปดาห์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ฟีเจอร์ที่ สี่ น่าสนใจมากค่ะ เราเรียกว่า มัลติมีเดียนะคะ หรือว่า media content นั่นเองค่ะ เรามีวิดีโอที่รอให้คุณเนี่ยค่ะ เอาวิดีโอเนี่ยค่ะไปโปรโมททำการตลาดได้นะคะ หรือแม้แต่จะเป็นรูปภาพนะคะ เราก็เตรียมรูปภาพไว้ให้แล้ว เราเตรียม capture ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้ง่ายๆค่ะ ว่าคุณไม่ต้องมานั่งปวดหัว คิดคอนเทนต์ ทำรูป สร้างวิดีโอ เรามีตัวนี้ค่ะ เป็นพันๆนะคะ คอนเทนต์เนี่ยค่ะ รองรับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฟีเจอร์ที่ ห้า นะคะ คือ ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ เรามีลูกค้านะคะสัมพันธ์นะคะ รองรับนะคะ ทุกทวีปทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียแปซิฟิกนะคะ อเมริกานะคะ ยุโรป Middle East แอฟริกานะคะ หรือแม้แต่ว่าประเทศจีนค่ะ ฟีเจอร์ที่ หก นะคะ ก็คือ Dropship ค่ะ เรานะคะเป็น Worldwide Dropship ค่ะ สามารถจัดส่งสินค้าให้คุณนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ ส่งสินค้านะคะ ถึงมือนะคะ ทุกที่ทั่วโลกค่ะ โดยที่คุณเนี่ยค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะคะ ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเองค่ะ เรานะคะจะเป็นผู้สต็อกสินค้าแล้วก็จัดส่งสินค้านะคะ คุณไม่ต้องกังวลว่าสินค้าจะสูญหายไหม สินค้าจะพังหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราต้องส่งเอง เราจะต้องกังวลค่ะว่า ถ้าเกิดว่าสินค้าพังและลูกค้าเคลมคืน เราต้องเสียเสียเงินตรงนั้นถูกไหมคะ แต่ตรงนี้ค่ะเราไม่ต้องรับผิดชอบค่ะ ตัวแอปพลิเคชันตัวฟีเจอร์ตัวนี้ค่ะ จะเป็นผู้รับผิดชอบให้ทุกอย่างค่ะ ฟีเจอร์ที่ เจ็ด นะคะ เราเรียกว่า Real Time Report ค่ะ เราสามารถเช็ค volume ธุรกิจนะคะ เช็คเงินเข้า เช็คเงินออกของถึงลูกค้าหรือยังนะ เงินโอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะ เช็คได้แบบ Real Time ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ฟีเจอร์ที่ แปด นะคะ เป็น Organization App Provider ค่ะ ก็คือให้เรามีรายได้นะคะ จากการเป็น App Provider นั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมเราต้องหาเงินผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า JMobile Application ค่ะ เป็น Smart Application ค่ะ ให้คุณทำเงินนะคะ เชื่อมต่อผู้คนจากทั่วโลกค่ะ ทำเงินได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ และแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ปีที่แล้วค่ะ ปีเดียวนะคะ ทำเงินนะคะ ทำ volume นะคะ ได้นะคะ มากถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ ดีมากๆ เป็นลิขสิทธิ์นะคะ เฉพาะนะคะของบริษัท Jeunesse Global ค่ะ Jeunesse Global เป็นผู้ผลิตแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เราทำความรู้จักกับบริษัท Jeunesse Global กันค่ะ Jeunesse Global ค่ะ เป็นบริษัทของอเมริกานะคะ เปิดนะคะในปี สองพันเก้า ค่ะ สินค้านะคะจะเป็นสินค้าสุขภาพความงามค่ะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้าน Anti Aging ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัท Jeunesse ค่ะ ยังติด top นะคะ Inc นะคะ คือบริษัทนะคะที่เติบโตเร็วนะคะ ห้าพัน บริษัทนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ในอันดับที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จาก ห้าพัน บริษัท นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่าสินค้าเราเป็นที่ต้องการค่ะ ผู้คนเนี่ยค่ะตอบรับกับการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ ผู้คนสามารถทำเงินได้มากมายจากแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ บริษัท Jeunesse ใช้ระยะเวลา หก ปีนะคะ ในการแตะ หนึ่งพัน ล้านเหรียญค่ะ เหมือนกับ Apple ค่ะ Apple ก็ใช้ หก ปีในการแตะพันล้านเหรียญเหมือนกัน Facebook ใช้เวลา หก ปี Amazon ใช้ สี่ ปีนะคะ eBay ใช้ เจ็ด ปี Google ใช้ ห้า ปีค่ะ Jeunesse ใช้ หก ปีค่ะ ในการที่แตะ หนึ่งพัน ล้านเหรียญค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัท Jeunesse ค่ะ ยังได้รับรางวัลนะคะ จากสมาคมต่างๆนะคะ รวมแล้วนะคะ มากกว่า ห้าร้อยสี่สิบสี่ รางวัลกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังถูกจัดอันดับนะคะ เป็น Top Rank นะคะ โดย ดี เอส เอ็น Global นะคะ จากตอนเริ่มต้นเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าเราอยู่ในลำดับที่ แปดสิบสอง แล้วเราก็ขยับขึ้นมานะคะ เป็นลำดับที่ เจ็ดสิบแปด ลำดับที่ สี่สิบหก ลำดับที่ สามสิบแปด ลำดับที่ สิบแปด และปีที่แล้วค่ะ เราติดอยู่ใน Top Chart ค่ะ ในลำดับที่ สิบสาม ค่ะ บริษัท Jeunesse นะคะ เปิดดำเนินการมาแค่ สิบ ปีเท่านั้นเองค่ะ แต่สามารถไต่ระดับนะคะ ขึ้นไปเป็น top ของโลกนะคะ อยู่ในลำดับที่ สิบสาม ได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราค่ะ มีสินค้านะคะ ที่เป็นนวัตกรรมค่ะ ที่เป็น unique ค่ะ ยากที่จะลอกเลียนแบบค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีงานวิจัยรองรับนะคะ ต่อยอดมาจากรางวัล Nobel Prize ค่ะ แล้วก็ทีมแพทย์นะคะ บุคลากรนะคะ ที่เป็น Research and Develop ให้เราค่ะ เป็นคุณหมอนะคะ เป็นนายแพทย์ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มีชื่อเสียงชั้นนำระดับโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดรวินเซนต์เจียมปาป้านะคะ ดรนาธานนิวแมนนะคะ ดรคริสเตียนเดอบัวค่ะ ดรวิลเลียมแอมซาลักค่ะ ดรดอนน่าแอนทาค่ะ แล้วก็ดรหลุยส์มาติเนสนั่นเองค่ะ เราสามารถ search นะคะ หาชื่อหาประวัติของดรเหล่านี้ในอินเทอร์เน็ตได้อย่างแน่นอนค่ะ ท่านนะคะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็เป็นบุคคลที่มีงานวิจัยระดับโลกนะคะ คิดค้นนะคะ ระดับติด top ของโลกทางด้าน anti aging ค่ะ สินค้าของเราค่ะ ครอบคลุมทุกกลุ่มนะคะของร่างกายค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ Luminous
ชุดบำรุงผิวชะลอวัยที่ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณแลดูเปล่งปลั่งและสดใส พร้อมช่วยให้เส้นริ้วและรอยลึกแลดูจางลง เผยผิวที่แลดูอ่อนเยาว์สดใส ชุดบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื่น
พร้อมส่วนผสมเอกสิทธิ์จากเทคโนโลยีล้ำหน้า ที่จะช่วยบำรุงผิวของคุณให้แลดูอ่อนเยาว์
แล้วถ้าคุณอยากจะเห็นผลลัพธ์เดี๋ยวนี้เลยล่ะ Instantly Ageless ผลิตภัณฑ์ทรงประสิทธิภาพที่จำหน่ายไปแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านซองทั่วโลก
โดยได้มีการสาธิตสดบนเวทีต่อหน้าคนนับพัน ทุกคนต่างเชื่อมั่นในประสิทธิภาพ
ผลิตภัณฑ์ขายดีอีกตัวหนึ่งของ Jeunesse ก็คือ Reserve Antioxidant จาก superfruit ห้า ชนิด พร้อม Resveratrol ช่วยดูแลหัวใจ สะดวกในการพกพาคุณจึงเพลิดเพลินกับความอร่อยของ Reserve ได้ทุกที่
ทุกเวลาเพียงแค่วันละหนึ่งซอง ช่วยเติมความสดชื่น เพื่อให้คุณมีความสุข คุณรู้ไหมว่าอะไรทำให้ฉันมีความสุข การที่ตัวเองดูดีและรู้สึกดีค่ะ
เมื่อฉันอายุมากขึ้น ฉันได้เรียนรู้ ฉันต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น มีผลสำรวจมากมายรายงานถึง
จำนวนที่เพิ่มขึ้นของผู้เป็นโรคอ้วนซึ่งกระจายออกไปทั่วโลก โชคดีที่มีชุดผลิตภัณฑ์เซนบอดี้ที่เสริมการทำงานเมื่อใช้ร่วมกันช่วยกำจัดสารพิษป้อนสารอาหารในร่างกาย และช่วยให้คุณพิชิตเป้าหมายในการจัดการน้ำหนักอยากได้โปรแกรมที่ช่วยสอนสุขนิสัยเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีไหม ระบบส่วนมากมักจะมุ่งเน้นที่การลดน้ำหนักเท่านั้นเซนโปรเจกต์เอทมุ่งเน้นที่การลดไขมันและสัดส่วน แบ่งเป็น สาม ช่วงให้ทำตามได้ง่ายๆ ในเวลาเพียงแค่ แปด สัปดาห์ คุณสามารถจัดการน้ำหนักได้ง่ายและได้ผลจริง ผมเรียกมันว่าชัยชนะ
เมื่อพูดถึงชัยชนะเครื่องดื่มให้พลังงานนีโวได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ใหม่ยอดเยี่ยมด้านอุปโภคบริโภค จาก American Business Awards สองพันสิบหก เรามักจะพูดว่าเราไม่ได้ผลิตเครื่องดื่มให้พลังงาน เราแค่ทำให้มันสมบูรณ์แบบ ด้วยส่วนผสมจากแหล่งวัตถุดิบทั่วโลก เราได้สร้างสรรค์รสชาติใหม่ๆ ที่ทำหน้าที่เรียกพลังความสดชื่น พร้อมให้พลังงานเต็มเปี่ยม นีโวมาในสีรสชาติสดใหม่ ที่ให้รสชาติน้ำผลไม้จริง ในหนึ่งกระป๋องมีเพียง ห้าสิบ แคลอรี่เท่านั้น
ถึงเวลาที่คุณควรจะใส่ใจเรื่องวิตามินหรือยัง สูตรส่วนผสมประกอบด้วยวิตามิน แร่ธาตุ เอนไซม์ช่วยย่อย กรดอะมิโน และสารสกัดจากพืช เอ เอ็ม และ พี เอ็ม Essentials ช่วยเติมเต็มสารอาหารที่ขาดไป เราเองก็ใส่ใจเรื่องโภชนาการของคุณ และคุณเองก็ควรใส่ใจเช่นกัน
และคุณเองก็ควรใส่ใจเช่นกัน ด้วย เอ เอ็ม Essentials จะทำให้คุณกลายเป็นคนตื่นเช้า สูตรส่วนผสมเพื่อเวลากลางวันประกอบด้วยวิตามิน เจ็ดสิบ ชนิด แร่ธาตุและพืชพันธุ์ธรรมชาติ เพื่อให้คุณสดชื่นตลอดวัน
หลับฝันหวานได้ด้วย พี เอ็ม Essentials ที่ช่วยบำรุงร่างกายในเวลาค่ำคืน ประกอบด้วยวิตามิน เจ็ดสิบเจ็ด ชนิด น้ำแร่ และพืชพันธุ์ธรรมชาติเพื่อให้คุณนอนหลับได้ดียิ่งขึ้น สภาพแวดล้อมในปัจจุบัน สารพิษโภชนาการแย่ๆ ชีวิตที่เคร่งเครียดเหล่านี้เป็นตัวการเร่งให้เกิดความเสื่อมแห่งวัย คุณเห็นหรือยังว่ามันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของบริษัทเราที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้คุณแลดูเด็กลง รู้สึกเป็นหนุ่มสาวขึ้นและใช้ชีวิตอ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราสร้างสรรค์ฟินิติ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ล้ำหน้าที่สุดของเราตอนนี้ ฟินิติประกอบด้วยส่วนผสมสูตรเอกสิทธิ์เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้ร่างกาย ทุกช่วงเวลาของชีวิตมีคุณค่า ใช้เวลาของคุณได้คุ้มค่าด้วยฟินิติ
ผลิตภัณฑ์ของเราน่าประทับใจทุกตัว เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด เข้าสู่ Mind โดดเด่นด้วยซีราคิว Mind ถูกคิดค้นสูตรโดยแพทย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีผลพิสูจน์ทางคลินิก ว่าช่วยเสริมสร้างความจำและเรียกคืนความทรงจำ ด้วย Mind คุณอยู่ใกล้ความเป็นอัจฉริยะแค่เอื้อม เมื่อใช้ร่วมกัน ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมเหล่านี้จะประกอบกันเป็นระบบเสริมสร้างความอ่อนเยาว์เจเนส ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะบริษัทเดียวเท่านั้น
แค่คุณเห็นโอกาสในการทำเงินนะคะ ของสินค้า Anti Aging ค่ะ ปุ้มเชื่อค่ะว่า Jeunesse ค่ะ หรือ JMobile Application เนี่ยค่ะ จะเป็นทางออกทางด้านการเงินของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ สามารถแก้ปัญหานะคะ แก้วิกฤตนะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ให้คุณมีเงินล้านนะคะ มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณร่วมทีมกับเรานะคะ ปุ้มนะคะ จะแถมคอร์สค่ะ จะจับมือคุณทำนะคะ เป็น step by step นะคะ ใครทำออนไลน์ไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะคะ สอนให้แบบไม่มีกักเลยค่ะ สอนตั้งแต่ทำ Facebook ยังไง สร้างแฟนเพจยังไง โฆษณายังไง เจาะกลุ่ม target ยังไง สร้าง branding ตัวเองยังไง ใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆยังไง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ จี Twitter WhatsApp นะคะ YouTube นะคะ หรือแม้แต่ Google ในการโฆษณาค่ะ แล้วก็สอนคุณหมดไม่มีกั๊กค่ะ นอกจากนี้เรายังสอน on ground skill ให้กับคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น people skill ค่ะ communicate skill นะคะ หรือว่าการสื่อสารกับผู้คนนั่นเองค่ะ เทคนิคการขายค่ะ skill ทางด้านการขาย ขายยังไงให้ได้เงินล้านนะคะ ทำยังไงเราสอนหมดค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสอนให้คุณนะคะมีความรู้ด้านโภชนาการที่ถูกต้องด้วยค่ะ ให้คุณนะคะสามารถมีหุ่นนะคะที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะคะ แล้วก็ออกไปทำเงินกับสินค้านะคะ ที่อยู่ในตลาดลดไขมันเนี่ยค่ะ ทำเงินกับตลาดลดไขมันได้อีกไม่รู้เท่าไหร่ค่ะ ขอเพียงแค่นะคะ คุณเห็นโอกาสหรือเปล่า คุณเห็นศักยภาพของสินค้าหรือเปล่า ทำไม่เป็นไม่ใช่คำตอบค่ะ ทำไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราสอนคุณหมดจับมือ step by step ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเห็นโอกาสค่ะ เห็นว่ามันเป็นช่องทางการทำเงิน เห็นว่ามันเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งให้กับคุณได้ เป็นพอร์ตในการเกษียณ เป็นเงินเตรียมไว้ให้คุณ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ เป็นทางแก้ปัญหาให้กับคุณได้ แค่ลองเปิดใจดูค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ติดต่อผู้มาทางช่องทางด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ